ตอกเสาเข็มเพื่อต่อเติมหรือสร้างใหม่ต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะภูมิสยามผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเสาเข็มสปันไมโครพายและไอไมโครพายช่วยแก้ปัญหาการก่อสร้างต่อเติมหรือสร้างใหม่สะดวกสะอาดรวดเร็วค่ะ สปานไมโครพายเสาเข็มขนาดเล็กที่ผ่านกระบวนการผลิตโดยใช้แรงเหวี่ยงความเร็วสูงจะมีผิวคอนกรีตที่เรียบเนียนและหนาแน่นมืนผิวคอนกรีตขัดมันไม่มีฟองอากาศและรูคุมในเนื้อเสาเข็มเสาเข็มที่เกิดจากกระบวนการผลิตนี้จะมีความแข็งแกร่งและสามารถรับน้ำหนักบรรทุกของเสาเข็มได้ดีกว่าเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตโดยการเทคอนกรีตลงในแม่แบบและปล่อยให้คอนกรีตแข็งตัวตามธรรมชาติค่ะ ที่จะตอบเสาเข็มสปันไมโครไายที่ถึงภูมสยามค่ะ